สวัสดีครับ กองบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการ ลงข้อมูลการฝึกอบรมเป็นกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มหมายถึงยังไงฮะก็คือ เราลงข้อมูลคนอบรม อย่างเช่น อบรมระบาดวิทยานะครับ ภายในหน่วยงานเราอบรมมันประมาณ 20-30 คนนะครับ ถ้าเกิดโดยปกตินะครับคืออบรมเราต้องมาใส่ทีละคนใช่ไหม ในหลักสูตรเดียวกัน อันเนี้ยเราจะมาทำก็คือ อบรมหลักสูตรเดียวแล้วก็ใส่คนเข้าไป 20 คนอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับโอเคฮะก่อนอื่นนะครับ ก็อันนี้ผมจะทดสอบ server test นะครับ โอเคนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ กดปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ โอเคนะครับไม่ได้เพราะผมพิมพ์รหัสผ่านผิดนะครับ โอเคครับ นะครับเข้าสู่ระบบแล้วก็เลือกพื้นที่นะครับ ในที่นี้นะครับ ผมเอาเป็น เดี๋ยวขอเลือกเป็นส่วนกลางก่อนนะครับจะได้ง่ายครับกดปุ่มตกลงนะครับเลือกพื้นที่ของตัวเองนะครับ โอเคสังเกตดีนี่เป็น server test นะครับ โอเคนะครับ ในเมื่อเราลงข้อมูลอบรมนะครับอบรมนี่คือลงได้เกือบทุกประเภทนะครับ แต่ ทางเข้าก็คือเข้าทางเมนูข้าราชการนะครับ แล้วก็เลือกไปที่พัฒนาระบบนะครับอันนี้นะครับพัฒนาระบบ หลังจากพัฒนาระบบนะครับเราก็เลื่อนมาที่เมนูอันนี้นะครับ บันทึกข้อมูลโครงการและหลักสูตรอบรมนะครับอันนี้นะครับ ก็เลือกไปที่บันทึกข้อมูลโครงการและหลักสูตรอบรมนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เห็นว่าเรายังไม่มีนะฮะอันนี้ เราจะมาเพิ่มหลักสูตรนะครับก่อนอื่นเรากดเนี่ยเห็นไหมครับปุ่มเพิ่มตรงนี้ครับ กดปุ่มเพิ่มเลยนะครับ สมมติว่าหลักสูตรอะไรอบรมดูงานสัมมนาประชุมวิชาการนะครับอันนี้ผมขอเลือกเป็นอบรมนะครับ หลักสูตรอันนี้ผมขอพิมพ์อันนี้ก็คือหลักสูตรถ้าเกิดเราลองพิมพ์หาในระบบนะครับอย่างเช่นนี้ผมขอพิมพ์เป็นหลักสูตรระบาดวิทยานะครับสำหรับสหวิชาชีพนะครับอันนี้นะครับ ในกรณีที่หลักสูตรนี้ไม่มีเราสามารถติ๊กเป็นอื่นๆนะครับแล้วพิมพ์หลักสูตรได้เลยนะครับอันนี้ ครับในที่นี้ผม ขอเอาอันนี้กันแล้วกันนะครับอันนี้ครับหลักสูตรระบาดวิทยานะครับ โอเคแล้ววันที่นะครับ วันที่เริ่มอบรมนะครับสมมติว่าหลักสูตรนี้อบรม3วันนะครับ เห็นนะผมเลือกแผนที่ก่อนนะครับ วันที่ 7 สมมุติว่าหลักสูตรนี้อบรมวันที่ 7 นะครับ แล้วก็ถึงวันที่ 7 เป็นเสาร์นะครับ ผมขอเป็นวันที่ 9 ถึงวันที่ 12 ถึง 9 10 11 นะครับ อบรมวันที่ 9 นะครับ มีนานะครับ ถึงวันที่ 11 นะครับ โอเคครับระยะเวลามันจะคำนวณให้เองนะครับคือ 3 วันนะครับ จากสถาบันไหนนะครับ อันนี้เราก็เลือกสถาบันนะครับ นี่สมมติว่าอบรมจากมหิดลแล้วกันนะครับ ผมก็พิมพ์มหิดลไปนะครับ มหาลัยมหิดลนะครับ โอเคครับ อันนี้ครับ รุ่นที่เท่าไหร่มี 1 รุ่นนะครับ ปีงบประมาณ 2563 นะครับ จำนวนสมมติว่าจำนวนผู้เข้าอบรมอ่ะทั้งหมดนี้100 คนนะครับ แต่ว่าคนในหน่วยงานเราไปอบรมแค่3ประมาณ 3 คนนะครับ โอเค เราก็ใส่จำนวนไปก่อนนะครับ100 คนนะครับ โอเคเรากดปุ่มบันทึกนะครับจำให้ดีนะฮะพอกดปุ่มบันทึกแล้วเดี๋ยวเราต้องมาหานะครับ วันที่ 9 ถึงวันที่ 11 นะครับ มีนานะครับ เดือนนี้นะครับ กดปุ่มบันทึกนะครับ พอกดปุ่มบันทึกแล้วนะครับ เราก็ต้องมาค้นหาหลักสูตรที่เราเลือกไปเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ นี้เรามาหาหลักสูตรเมื่อกี้นะครับ สถาบันนะโอเคเราพิมพ์สถาบันนะมหาลัยมหิดลครับ แต่ถ้าเกิดนี้มันอาจจะเยอะหน่อยนะครับ มหาลัยมหิดลนี่นะผมเอาวันที่ก็ได้ง่ายๆนะครับ วันที่เมื่อกี้นะครับ วันที่ 07/03 มีนา/2563 นะครับ ถึงวันที่ 09/03/2563 นะครับ แล้วกดปุ่มค้นหานะครับ อันนี้คือหลักสูตรที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้นะครับ นี่เราไปติ๊กตรงหลักสูตรนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มรายชื่อผู้เข้าอบรมนะครับ อันนี้ครับ ติ๊กไปที่รายชื่อผู้เข้าอบรมอันนี้ครับ เราก็เสิร์ชหาคนเข้าอบรมมานะฮะนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้เดี๋ยวผมจะหาคนภายในกองบกนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเป็นหน่วยงานของท่านเองจะมีให้เลือกไม่เยอะนะครับ อันนี้ผมเป็นส่วนกลางเลยมีให้เลือกเยอะนะครับ โอเคนะครับ นี่ผมจะเลือกคนภายในกองผมนะครับ เอาค้นหานะครับ ค้นหานะครับ นี่คนภายในกองประมาณ200คนนะครับ โอเคครับ โอเค อันนี้จะมาทั้งหมดนะครับ ทุกประเภทนะครับ ไม่ใช่เฉพาะข้าราชการนะครับ อันนี้คนในภายในหน่วยงานนะครับ อันนี้ผมเอาคนนี้นะครับทันนะครับ วันนี้พอเลือกคนได้แล้วก็กดตกลงนะครับ คนหนึ่งแล้วจำให้ดีนะ23634โอเคครับ โอเค1คนเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์ test นะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ โอเคนะครับ พอนี่จะใช้ใส่ชื่อหน่วยงานตำแหน่งงบประมาณ สมมติว่าหัวละ5หัวละ 3,000 อะไรเงี้ยใส่ไปงบประมาณหัวละ 3,000 แล้วกดเพิ่มนะครับ โอเค อันนี้คนหนึ่งแล้วนะครับ อันตอบคนที่2นะครับ ก็หาไปอีก 23634 โอเคนะ คนไหนก็ผมหาอีกนะฮะ คนที่อบรมคนที่2นะครับ โอเคนะ คนที่2อาจจะเป็นชูใจนะฮะ อันนี้คือพนักงานไอ้ ลูกจ้างประจำนะครับ โอเค ผมจะลองทั้ง3ประเภทนะครับ อันนี้คือพนักงานราชการ ลูกจ้างประจำแล้วข้าราชการนะครับ3คน โอเค คนนี้ก็เหมือนกัน งบประมาณ 3,000 นะครับ กดเพิ่มได้เลยนะครับ โอเคครับ นะครับ แล้วอีกคนนะครับอีกคนหนึ่งขอเป็นข้าราชการครับ อีกคนขอเป็น นี่ดีหลกแล้วกันนะครับนะครับ แล้วกดปุ่มงบประมาณ 3,000 นะครับ ถ้าเกิดไม่มีงบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ทราบ อันนี้เป็นใส่เพื่อให้รู้นะครับ โอเคครับ อันนี้เองนะครับ ตรงนี้เองเราจะมาสามารถเลือกได้นะครับว่า สมมุติว่าคนหน่วยงานเราในอบรม3คน แต่อีกคนนึง ลงทะเบียนอบรมแต่ไม่ได้ไปไม่ผ่าน เราก็สามารถเลือกไม่ผ่านได้นะฮะนะครับ โอเค ผมนี้ผมขอให้ผ่าน3คนแล้วติ๊กตรงนี้นะมีซึ่ง3คน แต่สมมติว่าเราให้แค่2คนผ่าน เราก็ติ๊กตรงนี้ฮะ เอาคนที่ไม่ผ่านออกนะครับ อย่างเงี้ย คนไหนผ่านก็กดปุ่มตกลง เดี๋ยวนี้ผมเลือก2คนก่อนนะฮะ แล้วกดปุ่มผ่านนะครับ ผ่านการอบรม2คนกดปุ่มผ่าน โอเค เนี่ยครับ มันจะบอกฟ้องเลยนะ ต้องการให้ผ่านการอบรมจำนวน2ราย โอเค ตกลงนะครับ โอเค เสร็จสิ้นนะครับ โอเคเนี่ยเราสมมติคนนี้นะครับ ก็คือลงทะเบียนไว้แต่ไม่มานะครับ อันนี้ก็เลือกไม่ผ่านการอบรมได้นะครับ อันนี้กดไม่ผ่านการอบรมนะครับ ตกลงนะครับ โอเคครับ ดูตรงสถานะนะครับ มันจะฟ้องคนไหนผ่าน คนไหนไม่ผ่าน คนไหนผ่านก็จะไปอยู่ในฐานข้อมูลครับ ถ้าเกิดไม่ผ่านก็ไม่อยู่ในฐานข้อมูล โอเคครับ โอเค อันนี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทั้ง3คนเนี่ย เดี๋ยวดูคนไม่ผ่านก่อนนะ ว่าในฐานข้อมูลของเขาเนี่ย จะมีหรือเปล่านะครับ โอเคนะฮะ โอเค ผมจะไปถามนะ คนนี้ลูกจ้างประจำนะครับ ลูกจ้างประจำนะครับ โอเค ประวัติตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวดูนะว่าคนที่ไม่ผ่านจะมีข้อมูลหรือเปล่าครับ ค้นหานะครับ ชื่อสกุล โอเคนะครับ ดูประวัติการอบรมอันนี้เลยนะฮะนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะถ้าเกิดไม่ผ่านนะคือจะไม่มีในฐานข้อมูลนะครับ แต่คนไหนที่ผ่านจะปรากฏในฐานข้อมูลนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวดูอีกคนนะฮะคนนี้พนักงานราชการนะครับ โอเคนะครับ ไปหน้าแรกนะครับ เราดูพนักงานราชการนะครับ ข้อมูลบอร์ดพนักงานราชการครับ เราใส่ชื่อครับ ถ้าเกิดรู้ตำแหน่งก็ใส่ตำแหน่งได้เลยนะฮะอันนี้ผมแค่ก๊อปมาดูเฉยๆนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดมีเป็นร้อยก็ใส่เป็นร้อยคนได้เลยนะครับ อันนี้เราไม่ได้ฟิกไว้นะว่า ส่วนภูมิภาคต้องการอบรมอะไรเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเขตมากนะครับ เขตเขาจะสามารถลงอบรมได้สะดวกมากขึ้นนะครับ เนี่ยข้อมูลการอบรมนะครับ อบรมระบาดวิทยานี้ดูหน้าหลังสุดนะครับโอเคครับนี่ฮะเห็นไหมที่เราลงเมื่อกี้นะครับ วันที่9ถึง11นะครับสถาบันมหิดลนะครับโอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ